บรรยากาศอยู่นาครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูป่าวาปีปทุมครับผม ก่อนรับชมคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม อันนี้มาคุยกันต่อนะครับผม เรื่องมือใหม่หัดเลี้ยงครับผม เราจะเริ่มแบบใดดี อันนี้คือหมูสาวนะครับผม EP แรกผมเฮ็ดไปแล้วนะครับ ก็คือหมูหย่านมครับ อันนี้คือหมูสาวครับผม อันนี้หมูสาวครับ อายุ 6 เดือนครับผม ข้อดีของหมูสาวนะครับผม ก็คือเฮาใช้เวลาเลี้ยงย่นระยะเวลาจากเป็นหมูหย่านมครับขึ้นมาอยู่ 6 เดือน 7 เดือนครับผม คือเฮาเลี้ยง ถ้าเฮาเลี้ยงหมูสาวนะครับผม อันนี้คือผมเอามา 6 เดือน 6 เดือน ผมก็เลี้ยงอีก 2 เดือนครับผม อันนี้ผมก็เลี้ยงได้เดือนกว่าแล้วครับผม นี่ครับ ผมเลี้ยงได้เดือนกว่าแล้ว อันนี้คือเฮาเลี้ยงอีก 2 เดือนครับผม เพิ่นก็จะเป็นสัด เป็นสัดเฮาก็สามารถผสมได้เลยครับ พอถ้าเพิ่นเป็นสัดแล้ว เฮาก็ผสม ผสมแล้วเพิ่นก็ใช้เวลาอยู่ 4 เดือน 4 เดือนเพิ่นจะคลอดลูกเนาะครับผม 4 เดือนเพิ่นคลอดลูก บัดนี้เฮาก็เลี้ยงต่อไปอีกเดือนหนึ่งก็เป็น 5 เดือน 5 เดือนเฮาก็ 5 เดือนกับไอ้ที่ตอนนี้เฮามา 6 เดือนเนาะครับผม เฮาก็เลี้ยง 2 เดือน 2 เดือนกับผสมอีก 4 เดือนเป็น 6 เดือน แล้วก็เฮาเลี้ยง พอแต่เลี้ยงท้อง 4 เดือนเพิ่นคลอดมาก็เลี้ยงอีกเดือนหนึ่งนะครับผม ก็เป็น 7 เดือน 7 เดือนนี่ครับ เฮาก็สามารถได้ สามารถขายได้เห็นผลผลิตแล้วครับผม สำหรับผู้ใดที่ซื้อมาแล้วเนาะครับผม บัดนี้เฮาอยากขยายพันธุ์ต่อว่า เฮาลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ เอามักแล้วอยากเลี้ยงอีกจั่งซี้ แต่ว่าก็บ่อยากไปซื้อทางอื่น เฮาก็สามารถนี่แหละครับ คัดเลือกเอาแม่ใดที่มันลักษณะดีๆนะครับ คือสำหรับผมนะ ก็คือให้มีนมหลายครับ อย่างบ่ได้นี่จัก 12 เต้าครับผม แฮ่งได้หลายแฮ่งดีครับ แต่ว่าคันอย่างบ่ได้อีหลี 12 เต้าครับ แต่ว่าคู่นี้นะครับ 14 เต้าครับนี่ อันนี้ 14 เต้าครับ อันนั้นเป็นป่าเผือกครับผม 14 เต้าครับผม คือเป็นหยังคือเอานมหลายบ่ครับ เพราะว่าห่าเที่ยเวลาเพิ่นคลอดลูกออกมา เพิ่นตกลูกออกมานี่ครับ ลูกเพิ่นหลาย อันนี้เราโชคดีได้บางคอกนะครับ เห็นเพิ่นลงมา เห็นเพิ่นได้ 12 โต 13 โต 14 โตนะครับผม อันนี้ก็คือกันครับ แต่ว่าเรานมน้อย แต่ว่านม 10 เต้าจั่งซี้ครับ ห่าเที่ยเพิ่นคลอดลูกมา ตกท้องมาเพิ่นได้ 10 กว่าโตจั่งซี้ครับ นมมันก็สิบ่พอลูกครับ มันก็สิเฮ็ดให้ไอ้ลูกหมูน่ะมันบ่แข็งแรงครับ เพราะว่ามันได้นมบ่ทั่วถึงกัน เนี่ยครับ ที่ว่าเราเป็นหยังต้องเลือก คันเลือกได้นะครับ ก็อยากให้เอานมหลายๆ ครับ คันบ่ได้ก็ใช้ 12 เต้าครับผม 12 13 14 เต้าครับ เราก็ลองๆ ค่อยๆ เลี้ยงไป เดี๋ยวก็จะรู้จักเองครับผมว่ามันเป็นจั่งใด ข้อดีก็คือประหยัด ย่นระยะเวลาขึ้นมาจากเลี้ยงหมูหย่านมครับ ได้อีก 7 เดือน เพราะว่าหมูหย่านมเนาะครับผม ถือว่าจะได้ผสม ถือว่าเพิ่นจะคลอด ถือว่าเราจะได้ขายลูกเพิ่นก็อยู่ที่ 13 14 เดือนครับผม จั่งค่อยจะเห็นผลผลิต อันนี้เอาง่ายคือได้ครึ่งหนึ่งครับ กลับมาประมาณอยู่ 7 เดือนครับ 7 เดือนเราก็สามารถได้ผลผลิต แล้วก็เราก็บ่ต้องได้ซื้อหมูอีกครับ คันว่าเรามัก เราอยากเลี้ยงจั่งซี้ครับ เราก็เลือกเอาไอ้ลูกเพิ่นนะครับ ตัวใดที่มีลักษณะดีๆ นมหลายเต้าจักหน่อยจั่งซี้ครับ เราก็เลี้ยงไว้ถ้าเป็นแม่พันธุ์ต่อไป แต่ว่าหมูบางตัวนะครับ ที่คลอดออกมานี่ บางครั้งนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ตัวเมียครับจะน้อยกว่าตัวผู้ครับ นั่นก็เป็นแล้วแต่ตัวครับ ลางตัวก็ครึ่งต่อครึ่ง นี่ครับ เชื่องครับผม มันนี่อีกอย่างนะครับ สำหรับคนที่อยากเริ่มเลี้ยง แต่ว่าอยากเลี้ยงหมูสาวเนาะครับผม ผมก็แนะนำให้ซื้อตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเมียตัวหนึ่งครับ เพราะว่าเราก็บ่ต้องได้เสียเวลาว่าไป คันหมูเป็นสัดแล้ว หรือเราสิเบิ่งจั่งใดว่าเราเป็นมือใหม่นะครับ ว่ามันเบิ่งจั่งใดว่าหมูมันเป็นสัดบ่เป็นสัดจั่งซี้นะครับ มันก็สิยากเราอีก ผมก็แนะนำว่าให้ซื้อตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียตัวหนึ่งครับ มาไว้นำกันเลย บ่เป็นหยัง ถ้าฮอดเวลาเพิ่น ถ้าเพิ่นแข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่นะครับ แล้วเพิ่นก็จะผสมพันธุ์กันเองครับ เราก็รออย่างเดียวครับ อันนั้นเราก็บ่ได้คิดยากอิหยัง อันนี้ที่ผมเอามา อันนี้คือตัวเมียหมดครับ เป็นหยังผมคือบ่มีตัวผู้ เป็นหยังผมคือบ่เอาตัวผู้มาบ่ครับ เพราะว่าพุ้นครับ ผมสิให้เบิ่งพุ้นครับ เพราะผมมีพ่อพันธุ์อยู่ครับ โอ้ พุ้นครับผม นั่นคือพ่อพันธุ์ของผมครับผม จะเข้า 2 ปีแล้วครับ ผมก็เลยเอาแต่ตัวเมียมาครับผม ข้อดีของเพิ่นก็คือย่นระยะเวลาจากเราเลี้ยงลูกหมูมาครับได้อยู่7 เดือน เฮาก็ บัดนี้เฮาก็บ่ต้องคันเราอยากเลี้ยงต่ออย่างผมบอกหรอกครับเราก็บ่ต้องไปซื้อหมูจากทางอื่นมาเพิ่ม เราก็สามารถคัดเลือก ไอ้ ลูกเพิ่นนะครับสำหรับเป็นแม่พันธุ์ต่อไปได้เลยครับ แต่ว่าข้อเสียก็บ่เชิงว่าข้อเสียดอกครับจากที่ว่าเรามีเงิน บ่หลายจั่งซี้ครับจากเราซื้อหมูน้อยเราจะเลือกได้ตัวเมียหมด แต่ว่าคันเราเอาหมูสาวนี่ครับผมก็ มันอาจจะได้ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับเราก็ซื้อมาไว้นำกันเกินลองเบิ่งครับ ลองเลี้ยงก่อนเพราะว่า คันเราเอาเมียเบิดมันก็สิยากเวลาเราผสมอีกครับ ผมก็แนะนำนะครับคันเราอยากเลี้ยงมันคืออยากให้เอาตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่ง บัดนี้ผู้หนึ่งเมียหนึ่งกันคันเรา ผมก็แนะนำอีกนะครับว่าให้เอาคนละคอกนะครับผม คือเอาตัวผู้นี่อยู่คอกหนึ่ง ตัวเมียหนึ่งอยู่คอกหนึ่งครับที่ไปซื้อนำเพิ่นมาอย่าให้เป็นลูกพ่อแม่เดียวกันนะครับมันจะ เฮ็ดให้เวลามา ผสมพันธุ์กันครับลูกเพิ่นออกมาอาจจะมีข้อด้อย อาจจะบ่แข็งแรงหรือว่าเป็นจั่งใดนี่แหละครับมันก็บ่ค่อยดี ผมก็แนะนำว่าอยากให้เอา คนละคอกครับคันเราซื้อมาจั่งซี้ครับซื้อมาให้เพิ่นผสมกัน เราอาจจะลงทุนหลายแหน่แต่ทีแรกครับผม รุ่นเนี้ยครับมันอาจจะอยู่ที่ 6,000 7,000 ครับคู่นี้ แต่สำหรับหมูน้อยคัน 6-7,000 มันเราเลี้ยงหมูน้อยคันเราเอาหมูนี่ครับ นี่ครับอ๋อเหลียวเห็นบ่ครับนี่ครับ ถ้าเราเอาหมูนี่ครับมันก็จะได้อยู่โอ้8-9 ตัวพวกนี้ครับ แล้วว่า มันก็เสียเวลาเนาะครับผมเป็นปี 13-14 เดือนครับค่อยจะเห็นผลผลิตรุ่นนี้ก็คือ มันก็จะประมาณ7 เดือนครับเราก็สามารถเห็นผลผลิตแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ผู้ใดนะครับอยากเลี้ยงไหมก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาครับว่า เรามักแบบใดเอาแบบ เสียเงินเพิ่มขึ้นมาอีกจักหน่อย เนี่ยครับ แต่เราก็ซื้อระยะเวลาได้6 เดือน7 เดือนหรือว่า เรามักบ่ทันอยากได้หรอกครับอยากเอาน้อยๆอยากได้หลายๆเนี่ยมันก็เอารุ่นนี้ครับหมูยานมครับมันจะได้หลายหลายตัวครับผมมันก็สามารถเลือกได้ แต่ว่ารุ่นนี้ก็เนี่ยครับก็มีเฮา 6,000 เฮาอาจจะได้แค่2ตัว แต่รุ่นนั้นกัน 6,000 นี่โอ้จะได้ประมาณ6ตัว7ตัวครับ7ตัว8ตัวก็ได้ครับแล้วแต่เฮาหาได้ครับผม นี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ บ่มีหยังหลายครับก็นี่แหละครับคันสำหรับมือใหม่อีหลีนะครับอยากเลี้ยงแบบใดก็เบิ่งเอาครับแล้วก็ พิจารณาเอาครับว่าเฮามักแบบใด แบบลงทุนจักหน่อยแต่ว่าก็ซื้อเวลาได้6-7 เดือน กับลงทุนน้อย ได้หลายตัวแต่ว่าแฮ่งใช้เวลาหลายจั่งซี้ครับ ก็แล้วแต่เรามักเนาะครับเนาะมักแบบใดก็ถามใจเจ้าของเบิ่ง แต่ว่าคันสำหรับผมเนาะผมก็อยากให้เอารุ่นอย่างบ่ได้ก็คือเนี่ยครับแม่สาวเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งหยังหลายครับบ่ได้ดูแลหลาย เพิ่นเราก็รออย่างเดียวครับเราซื้อตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่งมาเราก็รอให้เพิ่นเป็นสัตว์ผสมกันเราก็รอเบิ่งผลผลิตเพิ่นอย่างเดียวครับว่าเพิ่นสิมาจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าครับผมจะมาเว้าเรื่องหมูแม่ท้องครับผม นี่ครับคือเพิ่นนี่ครับ นี่หมูแม่ท้องครับผม อันนี้คือไก่คลอดแล้วครับนี่ เชื่องมากก็ได้ครับเพิ่นนี่ น่าจะเป็นสามสายแหละครับเหมยซ่าน บวกปลาผสมดูล็อกครับผมนี่ครับ ท้องแรกครับผม เดี๋ยวเพิ่นนี่ขันจังได้เพิ่นเฮ็ดก้อนนี่ครับขันเพิ่นคลอดก้อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพิ่นครับว่าเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับผม จังใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมีหยัง อยากให้ เฮ็ดแบบใดเพิ่มอยากให้เปลี่ยนแปลงหยังอยากให้ปรับปรุงหยังก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมน้อมรับทุกคำคอมเมนต์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม